ครับนี่ก็เป็นแม่น้ำท่าจีนนะครับ ทางด้านที่ตรงไปนี้ก็ไปออกที่ทะเล ท่าน คงจะทราบนะครับว่ามันมีปลาอยู่หลายชนิดนะครับเช่นปลาคอสหรือว่าปลาหลายชนิดนั้น ที่เมื่อเติบโตจากแม่น้ำแล้วจะไปหากินในทะเลแล้วจากนั้นถึงเวลาวางไข่เพาะพันธุ์ปลาหรือว่าสืบพันธุ์ก็จะว่ายเข้ามาสู่แม่น้ำแล้วก็สู่ไปยังต้นน้ำนะครับกระเสือกกระสนขึ้นไประหว่างทางก็จะเป็นเหยื่อของนกเหยี่ยวบ้างหรือว่าหมีบ้างนะครับพวกนี้ก็ต้องพาตัวเองขึ้นไปหาที่เหมาะๆบนด้านบนนะครับเพื่อจะวางไข่นะครับ แต่ในแม่น้ำท่าจีนแห่งนี้นะครับ ก็จะมีสัตว์อยู่ชนิดหนึ่งครับคือสัตว์น้ำก็คือกุ้งฮะกุ้งก้ามกราม นะกุ้งก้ามกรามโดยธรรมชาติแล้วเขาจะต้อง ลงมาวางไข่ตรงน้ำก่อยนะครับแล้วเขาจะว่ายขึ้นไปดำรงชีวิตอยู่บริเวณต้นแม่น้ำทางจังหวัดสุพรรณบุรีนะที่กล้องที่ผ่านไปเนี่ยคือมุ่งไปสุพรรณบุรีนะครับ ตอนนี้กุ้งในแม่น้ำท่าจีนเนี่ยมีความฉลาดมากนะครับท่านเห็นผักตบชวาไหมครับที่ล่องลอยอยู่ในแม่น้ำนี้นะครับในอดีตเมื่อ10 ปีนะครับที่ สภาพภูมิประเทศหรือสภาพแวดล้อมยังเหมาะสมกับการดำรงชีวิตอยู่ของกุ้งก้ามกรามนั้นกุ้งก้ามกรามก็จะอพยพ <coughs> ล่องมาจากทางด้านของจังหวัดสุพรรณบุรีมาถึงอำเภอสามพรานเขตอำเภอกระทุ่มแบนพวกนี้นะครับประมาณนี้ตรงจุดที่เรายืนอยู่นี่นะครับกุ้งก้ามกรามก็จะไข่ เกาะที่ต้นสวะนะครับต้นสวะที่ต้นสวยๆนะครับเจริญงอกงามดีลอยมาเป็นต้นๆเล็กๆนะครับกุ้งก้ามกรามเขาจะเข้าไปเกาะ <coughs> แล้วจากนั้นเขาจะเอาไข่เนี่ยวางไว้กับรากสวะรากผักตบชวานะครับ แล้วตัวเขาก็มุ่งหน้าขึ้นไปสู่สุพรรณบุรีแล้วปล่อยให้ สวะหรือผักตบชวาเนี่ยครับพาไข่ที่อยู่ในกอผักตบชวานั้นล่องลอยไปทางปากแม่น้ำ <coughs> ทางปากแม่น้ำนั่นก็จะเป็นน้ำกร่อย ก็จะทำให้ลูกกุ้งนั้นได้เพาะตัวเป็น ไข่กุ้งนะครับเพาะตัวเป็นลูกกุ้งแล้วลูกกุ้งก็จะมาตามน้ำไหลแล้วก็พยายามว่ายน้ำขึ้นไปอยู่กับพ่อแม่ที่สุพรรณบุรีเห็นไหมครับว่ากุ้งก้ามกรามในเขต แม่น้ำท่าจีนแถวๆอำเภอสามพรานนี่นะครับ ฉลาดครับ ตัวเองไม่ต้องว่ายลงไปมากเพียงแต่มาถึงตรงสามพรานนี่นะครับแล้วก็วางไข่เพื่อให้ผักตบชวานั้นพาไข่ของตัวเองลงไปยังเขตอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครเพื่อจะเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นถิ่นแถวนี้นะครับแม้แต่กุ้งยังมีความฉลาดนะครับเป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์นะครับ